สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับจีระวันนะคะ วันนี้พามารีวิว ที่ดิน 100 ตารางวาในซอยสุดสวัสดิ์8นะคะ เข้าซอยสุดสวัสดิ์8มาประมาณ 400 เมตร ที่ดินจะอยู่ด้านซ้ายมือนะคะ หน้ากว้างของที่ดินนะคะ ประมาณ 14 เมตร ลึกประมาณ 27 เมตรค่ะ ที่ดินรูปแปลงสวยนะคะ เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า ราคาที่ตั้งขายนะคะ 17,500 บาทต่อตารางวานะคะ หรือทั้งแปลง 1,750,000 บาท รวมภาษีอากรโอนแล้วเรียบร้อยนะคะ ราคานี้สามารถต่อรองได้นะคะ ที่ดินตั้งอยู่ที่ซอยสุขสวัสดิ์8เลียบคลองสี่ตะวันออก ตำบลลาดสวาย อำเภอลำลูกกา จังหวัดปทุมธานี ถ้าสนใจโทรมาได้ที่ 0955635032 จีระวันนะคะ สำหรับวันนี้ขอขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ